ด้านในนะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยถือว่าเป็นของที่แบบจำเป็นมากๆเลยนะนั่นก็คือถ้าเกิดคุณลองสังเกตหน้าผมอะหน้าผมจะ beauty มากเลยดูดิเห็นไหมเนี่ยหน้าผมจะค่อนข้างจะแบบ beauty อะพวกสิวเสวอะไรเงี้ยมันดูแบบเกลี่ยหน้าให้อะวิดีโอกล้องหน้าครับเฮ้ยไม่นะโอ้
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับทุกคนครับผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการ Unbox สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก OnePlus นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมได้ไลฟ์ในวันที่เขาเปิดตัวด้วยนะก็ตื่นเต้นกันไปนะครับในหน้าแฟนเพจของ guzap นะ OnePlus Nord CE 5G นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเรียกสั้นๆกันก็เป็น OnePlus Nord CE แล้วกันเนาะซึ่ง CE เนี่ยย่อมาจากคำว่า Core Edition นะครับแล้วก็ตอนที่ผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมอยู่ CE เหมือนกันก็คือ Civil Engineer <laughs> ก็เลยแบบชื่อแม่งพ้องกันดีนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นต่อยอดของ OnePlus Nord รุ่นแรกที่แบบโอ้โหแบบคือฮากันมากนะครับได้กล้องหน้าคู่นะครับได้ CPU ที่แรงได้เครื่องบางได้งานประกอบเนี้ยบด้วยราคาแค่แบบหมื่นกลางๆนะครับในยุคที่ OnePlus Nord ออกนี่คือแบบเป็นตัวที่สร้างชื่อให้กับ OnePlus มากๆแล้วก็ OnePlus เองก็เห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันมีตลาดที่สามารถทำได้อยู่นอกจากตลาดพรีเมียมที่เขาขายเป็นเบอร์หนึ่งในต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยนะครับเริ่มจะมาลุยตลาด mid-range มากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ได้มาแทน Nord นะเป็นรุ่นน้องของ Nord นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ OnePlus ส่งมาให้เราแกะกล่องกันก่อนที่เขาจะเปิดตัวหลายอาทิตย์มากๆก็ขอบคุณ OnePlus ด้วยนะครับที่เมตตากรุณาพวกเราแต่ว่าใช้งานมาเนี่ยต่อให้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวก็ต้องซัดกันเหมือนเดิมจัดเต็มกันเหมือนเดิมเนาะนี่คือหน้าตาตัวกล่องของ OnePlus Nord CE 5G นะครับชื่อที่เอามาทำตลาดในบ้านเราก็น่าจะเป็นชื่อนี้นะเพราะว่าผ่านคสทช.บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับมีตาครุฑอย่างนี้ก็คือพร้อมที่จะจำหน่ายนะครับรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็นน่าจะเป็นรุ่นที่แบบเอามาขายบ้านเรานะจริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศตอนที่เปิดตัวครับมีทั้งหมด3รุ่นย่อยนะครับมีรุ่น RAM 6 ROM 128นะครับซึ่งผมคิดว่ารุ่นนี้คงไม่ขายบ้านเราแน่ๆนะครับแล้วก็รุ่นที่เถิบขึ้นมาแล้วก็ขายเหมือนกับ OnePlus Nord Gen ที่แล้วก็คือรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็รุ่นตัวท็อปที่เขาเปิดตัวในต่างประเทศก็จะมีรุ่น RAM 12 ROM 256 กิกติดมาให้ด้วยแต่ว่าราคาบ้านเราเนี่ยยังไม่ออกนะผมก็เลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กะไว้คร่าวๆนะครับประมาณหมื่นบวกลบนะครับถ้าเกิดว่าได้ราคานี้คือดีเลยนะสีเนี่ยในวันเปิดตัวมีทั้งหมด3สีนะครับมีสี Black สี Blue แล้วก็สี Silver นะครับรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสี Blue Void ซึ่งสีจะคล้ายๆกับ OnePlus Nord Gen แรกซึ่งเป็นสี Blue ที่สวยมากเนาะโอเคตรงนี้ก็เป็น OnePlus เนาะนี่ OnePlus Nord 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 นะครับ Nord 3 ตัวเลยสีสวยมากนะครับมีเงาวิบวิบวับวับด้วยตรงนี้ครับ OnePlus Nord CE 5G นะครับเสียบเข้าไปฮะนี่นะฮะโบ๊ะบ้ากันไปก่อนสักที2ทีแล้วกันเนาะ3 2 1ไปครับไปครับเป็นยังไงล่ะตรงนี้เนี่ยมันจะมีซีลมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเห็นไหมตรงนี้มันจะมีซีลซ้ายขวาอยู่นะครับถ้าเราลอกเนี่ยมันจะทิ้งลายน้ำไว้หรือเปล่า อ้าวไม่ทิ้งขาดก็ใช้มีดกรีดแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมแกะมาดูครับ กล่องเป็นกระดาษนะกลิ่นก็จะหอมๆหน่อย สริงนะมาแล้วนะครับโอ้สีมันแบบออร่าพุ่งปี๊ดมากอะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นสแกนนิ้วใต้จอแต่ว่าอยู่เถิบลงมาข้างล่างนิดนึงเนาะเครื่องเนี่ยค่อนข้างบางนะครับเหมือนสีมันจะออกเหลือบรุ้งๆด้วยนะฝั่งด้านซ้ายถ้าเกิดคุณลองสังเกตดูนะเวลาเราตะแคงปุ๊บเนี่ยจะมีเหลือบรุ้งๆโผล่ขึ้นมาด้วยแล้วก็รองรับ NFC ด้วยนะครับทำเป็นเล่นไปนี่ถาดซิมนะครับเป็นแบบ2ซิมแต่ว่าไม่สามารถใส่ SD card เพิ่มได้นะอันนี้น่าเสียดายนะครับแต่ว่าเป็นปกติของ OnePlus อยู่แล้วทีนี้ด้านในนะครับเปิดออกมาจะเจอกับโอ้ รุ่นนี้ให้เคสมาด้วยนะครับแล้วก็เคสเนี่ยจะคล้ายๆกับของ OnePlus Nord เลยนะครับก็คือจะมีทิศทางที่มันพุ่งๆไปนะครับเป็นลูกศรนำทางให้กับชีวิตของเขาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สีเนี่ยตรงฝาหลังเนี่ยจะเป็นสีใสๆเห็นปะจะมีความหนืดหน่อยนึงเสร็จแล้วพอมาเป็นไอ้ตรงขุ่นๆเงี้ยก็จะลื่นๆเคสดีนะครับเคสดีอันนี้บอกตรงด้านในนะครับก็จะเป็นคู่มือแล้วก็คาดหวังว่าจะมีสติกเกอร์นะนี่เป็นไงมีสติกเกอร์นะครับนี่แหละที่ผมตามหามานานเดี๋ยว <laughs> แล้วก็นี่ครับเป็นจดหมายนะครับ Dear Friend นะครับจาก CEO ของเขาเนาะไม่ต้องฉีกนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นพี่เขาเนี่ยจะต้องฉีกเนาะอุปกรณ์พื้นฐานให้มาครบนะครับคู่มืออะไรก็ยังให้มาอยู่แล้วก็นี่ครับเข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะครับด้านในนะครับที่เขาแถมมาให้เนี่ยถือว่าเป็นของที่แบบจำเป็นมากๆเลยนะนั่นก็คือหัวชาร์จนะครับเครื่องที่ขายในบ้านเราเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นหัวชาร์จแบบนี้หรือเป็นหัวชาร์จแบบแบนนะเป็น power supply unit warp charge 30 วัตต์ตัวนี้เป็น 30 วัตต์ T ด้วยนะคุณสามารถใช้อะแดปเตอร์ fast charge 30 วัตต์ตัวนี้ชาร์จจาก 0 จนถึง 70% เนี่ยได้ในเวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นแล้วก็หัวยังเป็นหัว USB Type A to Type C อยู่นะครับถ้าเป็น OnePlus 9 อะไรเงี้ยจะเป็นหัว C to C เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างนะครับเช่นเคยครับ OnePlus คุณจะต้องโดนด่าฮะคุณไม่แถมหูฟังมาให้แต่ว่าเขาไม่แถมมานานแล้วนะดังนั้นก่อนที่จะซื้อเนาะต้องรู้ไว้ก่อนว่า OnePlus ไม่แถมหูฟังนะครับตอนที่กดสั่งซื้อไปก็จะต้องกดหูฟังเพิ่มมาด้วยแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับยังรองรับตัวแจ็ค 3.5 มิลอยู่นะครับน่าจะเป็นรุ่นแบบไม่กี่รุ่นในปัจจุบันนี้ที่มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นแจ็ค 3.5 มิลอยู่แล้วก็เป็น Type C ไปอะไรเงี้ยโอเคนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่คุณจะได้กลับไปมีตัวเครื่องมีสายชาร์จหัวชาร์จเคสฟิล์มติดมาให้นะครับก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกันดูดีกว่าสีก็จะเป็นสีที่ออกแนวสีคล้ายๆกับ OnePlus Nord รุ่นแรกที่ผมชอบมันเอามาจากสีของ OnePlus 8 เลยอ่ะคือสีมันสวยมากแต่รุ่นนี้เนี่ยความรู้สึกเนี่ยจะไม่พรีเมียมเท่านะในความรู้สึกตอนที่จับเลยคือแบบฝาหลังเนี่ยไม่ใช่กระจกนะครับฝาหลังเป็นพลาสติกเลยอ่ะแต่ว่าสีเนี่ยยังเป็นออกแนวโทนแบบฟ้าๆอยู่คะแนนเนี่ยถ้าเกิดว่าให้เทียบกับ OnePlus Nord ตัวแรกเนี่ยตัวนี้จะได้คะแนนน้อยกว่าหน่อยในเรื่องของสีแล้วก็ในเรื่องของความพรีเมียมเวลาจับผิวข้างหลังก็จะเป็นผิวแบบด้านๆนะครับเวลาเราลูบเนี่ยก็จะมีความแบบนุ่มมือหน่อยๆเห็นไหมแล้วก็มีโลโก้ OnePlus อยู่นะครับแล้วก็มีแถบเลนส์กล้องมาให้ซึ่งมีกล้องมาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ OnePlus Nord รุ่นแรกเนี่ยมีกล้องมาให้ 4 ตัวนะอันนี้กล้องก็จะน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าความละเอียดของกล้องหลักเนี่ยเพิ่มขึ้น ความบางเนี่ยไม่ได้บางถึงขนาดแบบบางมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เบาแบบเบาโหวงนะเพราะว่าอย่าลืมว่าแบตเตอรี่มันอึดขึ้นนะจอขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับมีขอบล่างนิดนึงนะครับข้างบนก็มีนิดนึงแล้วก็มีกล้องหน้า อยู่มุมซ้ายตรงนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยเนาะโอเค OnePlus นะครับ Powered by Android แล้วก็ Oxygen OS Generation ใหม่ คือเวลาเรากด boot OnePlus อะครับ ตั้งแต่ OnePlus รุ่นแรกแล้วนะ จนมาถึง OnePlus รุ่นปัจจุบันนะครับ มันจะมีกิมมิคเล็กๆ ของมันอยู่ตลอดเลยเว้ย มันจะไม่เหมือนกับ Android รุ่นอื่นอะเห็นไหมมันจะแบบบึ๊ดบึ๊ดแล้วก็จึ๋งลงมา โอเค OnePlus ของคุณพร้อมแล้วนะครับ Wallpaper เขาสวยจริงๆนะครับ ผมชอบ OnePlus ตรงนี้แหละ ตรงที่แบบทุกครั้งเวลาแกะกล่องออกมา เราจะเจอแบบ wallpaper สวยๆ จาก OnePlus อะไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเรื่อง wallpaper เนี่ย เอาจริงๆ spec นะครับ โดยคร่าวๆนะของ OnePlus Nord รุ่นนี้เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.43 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus แล้วก็ Panel เนี่ยเป็น Full AMOLED หรือว่าพวกจอแบบเดียวกับ OnePlus Nord นั่นแหละนะครับ Refresh Rate หน้าจอให้มาก็เป็น 90 Hz CPU เนี่ยที่ให้มาเป็น Snapdragon 750 5G นะครับ เป็นแบบ 8 นาโนเมตรนะ ไม่ใช่ 7 นาโนเมตรนะครับ RAM เนี่ยให้มา8 GB Storage ให้มา 128 GB นะครับ มีรุ่นท็อปที่เป็น RAM 12 แล้วก็ ROM 256 ให้เลือกด้วย กล้องหน้านะครับเป็น 16 ล้านนะครับ กล้องหลังเนี่ยเป็น 64 ล้าน ซึ่งตัวก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นแค่ 48 ล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านมาให้ แล้วก็มีเลนส์ macro 2 ล้าน แบตเตอรี่ให้มา 4,500 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge 30 วัตต์ Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย Oxygen OS 11 เนาะ มีสแกนนิ้วใต้จอมาให้นะครับ รองรับ 5G เดี๋ยวลองใส่เคสดูดีกว่าเนาะ ก่อนที่เราไปลองกล้องกัน ใส่เคสแล้วมันจะหน้าตาประมาณนี้ครับ ใส่ได้ค่อนข้างฟิต พอใส่เคสแล้วมันเหมือนอันนี้เลยว่ะ เหมือน OnePlus Nord เลยอะตัวแรกอะ feeling แบบคล้ายๆกันเลยอะสีพอใส่ในเคสแล้วปั๊บแบบเหมือนกันมาก กล้องหน้า 16 ล้านนะครับ อันนี้คือภาพแบบปกตินะครับ มันจะเหมือนแบบเหมือนกล้องมือถือทั่วๆไปที่มันอัด sharp เข้าไปเยอะๆครับ ไม่ค่อยแคบนะ ถือว่าค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็มีแบบโหมดหน้าชัดหลังเบลอมาให้ด้วย วิดีโอกล้องหน้าครับ เฮ้ย ไม่นะ โอ้ วิดีโอกล้องหน้าถ่าย Full HD 60 frame rate ได้นะครับ ท่านผู้ชม เราจะมาด่า OnePlus ไม่ได้แล้วนะ สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ OnePlus Nord CE นะครับ ที่สามารถถ่ายวิดีโอ Full HD 60 frame rate ได้ สักทีลำโพงเดี่ยวนะครับ
นะครับที่สามารถถ่ายวิดีโอ Full HD 60 frame rate ได้สักที
โหแม่งลื่นอ่ะ เห็นไหมเนี่ยหน้าผมจะค่อนข้างจะแบบ beauty อ่ะ เห็นไหมพวกสิวเสวอะไรเงี้ยมันดูแบบเกลี่ยหน้าให้อ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะตอบโจทย์แบบคนที่ต้องการเซลฟี่ด้วยเลยนะ กล้องหน้าเหมือนจะมี slow motion ด้วยนะ ไม่อยาก test slow motion เลยพูดจริงอ๋อ นี่มันเป็นแบบ time lapse เขียนว่าการหน่วงเวลาทำไมวะเนี่ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกล้องหลังกันบ้างดีกว่านะครับ โอ้โห เลนส์แม่งแบบเถื่อนอีกแล้วอะเลนส์แบบคุณดู depth of field ข้างหลังแล้วกันอะผมถือห่างประมาณแบบครึ่งฟุตนะครับ โอ้โห แล้ว auto focus อย่างดีอะอันนี้คือเลนส์หลัก 64 ล้าน เดี๋ยวให้ดูก่อน คุณดูสีที่คุณจะได้กลับไปครับ โหเย็ดเข้ คือกล้องหลังอ่ะรู้สึกได้เลยว่าดีกว่า OnePlus Nord ตัวแรก คุณดู Depth of Field ที่คุณจะได้กลับไป ยังกระถ่ายกับกล้องใหญ่ อันนี้คือยิงโง่ๆนะครับ ไม่ได้เปิดโหมดหน้าชัดหลังเบลอใดๆเลยนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide ครับ มุมมองกว้างประมาณ 120 องศา นี่เห็นไหมนี่คือมุมมองกว้าง 120 องศา คือ detail มันดีครับ แต่สีมันจะจืดจืดไปหน่อยนึงอะ detail มันดีนะ คุณลองดูนี้น่าจะเห็นเลยว่า detail มันดีนะครับ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งก็คือเลนส์ macro ต้องแบบอัปเดตซอฟต์แวร์ปะผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่ามันควรจะมีแบบโหมด pro อะเนี่ยมันถ่ายโหมด pro ไม่ได้ แล้วก็สามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้นะครับ มันมี JPEG 64 ล้าน แล้วก็มีไฟล์ RAW มาให้ด้วยนะครับ เผื่อคุณจะถ่ายแล้วไปดึงเอาทีหลังอะไรเงี้ยวิดีโอกล้องหลังครับ สามารถถ่าย Full HD 30 frame rate ได้นะครับ และ Full HD 60 frame rate ได้ 4K ได้ไหมได้แค่ 4K 30 นะครับ แล้วก็ใน 4K เนี่ยจะถ่ายเลนส์ Ultra Wide ไม่ได้นะครับ แล้วก็ใน Full HD 60 จะถ่ายเลนส์ Ultra Wide ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลอง 4K ป่ะ โอเค นี่คืองานวิดีโอ 4K ของ OnePlus Nord CE นะครับ ซึ่งเป็น Nord ตัวใหม่ที่กำลังจะขายในบ้านเรานะ ดูนะครับ
ของ OnePlus Nord CE นะครับ ซึ่งเป็น Nord
เห็นไหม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 ดูดิ
ได้ปะ
ดูเวลาหันรูบิกนะ
auto focus
auto focus เร็วครับแต่มันจะมีภาพซ้อนอ่ะ
โอ้ auto focus เร็วครับ แต่ว่าการวัดแสงยังมีแบบวับอยู่บ้าง
เนี่ย มันจะมีภาพซ้อนอยู่นะครับ โอ้ อันนี้น่าสนใจว่าแบบถ้าเกิดว่าอัปเดตเสร็จแล้วยังเป็นอยู่หรือเปล่า ก็อันนี้คือการ unbox แกะกล่องลองเล่นให้ดูนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ของ OnePlus Nord CE เนาะไม่รู้ว่าอัปเดตเสร็จแล้วมันจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับ Nord รุ่นพี่เขาอะไรเงี้ยอย่าง Nord 1อะไรเงี้ยจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเทียบกับคู่แข่งของเขาอย่างเช่นตัว Samsung Galaxy A52 5G อะไรเงี้ยเอ้ยเป็นยังไงใครจะดีกว่ากันนะครับ ก็คอมเมนต์ขอมาแล้วกัน หรือว่าอยากให้เราเทียบกับ iPhone 12 เงี้ยเอ้ยคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้นะครับ โอเค วันนี้ผมตั้มกับ OnePlus Nord ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอใหม่ในคลิปรีวิวเต็มเนาะอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณOnePlus ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ก่อนจะเปิดตัวในไทย จุ๊บๆ